นี่นะครับท่านผู้ชมนะรถก็ยัง มา คับคั่งนะครับ มาขอโชคขอลาภนะครับหลักกิโลนะฮะดูรถนะยาวเหยียดเลยนะฮะวันนี้วันอาทิตย์นะครับท่านผู้ชม นะฮะ เดี๋ยวเราไปชมนะครับผู้คน มาขอโชคขอลาภนะครับเจ้าแม่นางฟ้าแสงมณีกันนะครับ
มีอยู่เด้อแม่มีอยู่
ตัวใดนี่ค่ะ โอ้บ่ยังบ่พอเลยเพราะว่าเลขเหลือแล้วบ่เหลือ
แม่นี่แม่มาเอาตัวนา
แปดเก้าแปดเก้า
อีหลีแม่นี่ก็แปดตัวนานี่ ตอนนี้หาได้แต่ตัวนาแล้วตัวไทยบ่เหลือแล้ว
เก้าแปดหนึ่ง
หาเลขอะไรคุณพี่
ศูนย์เก้าแปดเลขหน้า
ซื้อเลขมงคลเฉยๆค่ะ
อ๋อซื้อเลขมงคลเหรอ
เลขหน้าศูนย์เก้าแปด
ค่ะ
บอกได้บอกได้ไหมหาเลขอะไรครับ
<chuckles> หาแปดเก้า
แปดเก้า
ค่ะ
โอ้หาเลขแปดเก้าเนาะ
ค่ะ
มีบ่เนาะ
นี่จ้า
ได้ยังบางหนึ่ง
สองเจ็ด
ได้ยังเลขยังบางหนึ่งครับ
โอ้ยได้สองเจ็ด
ได้สองเจ็ดบ่
เจมซี่ได้สองเจ็ด
มาแต่ไสครับนี่มาแต่ไส
อ๋อมาทางอุทุมพรค่ะ
โอทุมพรบ่ อ๋อได้สองเจ็ดเนาะ
ใส่ระบบแม่ ยังไปบ่ยังไปเบิ่งบ่
ป้าได้เลขอะไรป้า ซื้อเลขอะไรครับ
ในลูกสาวเขาได้
โอ้ลูกสาวเขาได้
จ้า
มาแต่ไสครับป้าเนี่ย
มาแต่บ้านโนนแคนตำบลแต้น
บ้านโนนแค้นโอ้ใส่ใส่โชว์ได้บ่เลขเลขหยังน่ะ โชว์บ่เลขหยัง ปุ้ย พี่ครับพี่น้องเลขอะไรคะเนี่ย โอ้ยนี่ครับพี่น้อง เออเลขงามเนาะสองสองเก้าเก้าสองศูนย์ค่ะ เออขอให้มานเด้องวดนี้
เออเข้า
นี่นะฮะท่านผู้ชมนะฮะณวันนี้นะครับวันอาทิตย์นะครับ ชุด
ที่ว่าหมองัดกูต้องตอบ
ไทยนะครับของ นางฟ้า ทั้งสามพระองค์นะครับมีผู้มาถวายนะครับ สามสิบเจ็ดชุดแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ก็สวยงามนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมนะฮะ เอฟ ซี นะครับทรัพย์ อีสานนะครับวันนี้เราให้ดูรองเท้าของนางฟ้านะครับ มีผู้ มอบ นะครับรองเท้าให้กับนางฟ้าตอนนี้นะครับมี สี่ชุดสี่คู่ด้วยกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ แต่ละคู่ก็เป็นมีเบอร์แตกต่างกันไปนะครับผม นี่นะฮะท่านผู้ชมนะครับมองนี้นะครับอันนางฟ้าทั้งสามพระองค์นะครับว่าท่านหายนะครับ เอ่อยังนั่ง กกมืออยู่ครับ ให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับนำกันนะครับว่าแมนนะบอนะฮะ อันรูป นางฟ้านะครับ นี่นะครับมองนี้นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็วันที่สามสิบแล้วครับ ขอ เบิ่งหวยเบิ่งเลขไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะฮะท่านผู้ชมผมจะพามาส่องตรงนี้นะตรงที่ อ่าป้ายนางฟ้าแสงมณีนะครับนางฟ้า อ่าพรสวรรค์นะครับนางฟ้ารัฐาทิพย์นะฮะตรงนี้นะท่านผู้ชม อ่าจะมีตัวเลขอยู่นะให้ท่านผู้ชมมองนะว่าเป็นเลขอะไรนะครับตรงนี้ มีคนเห็นเลขนะครับ อ่าหลายๆ คนหลายๆช่องนะครับ
คือเด้งได้เดียว
ไหนได้อะไรครับได้เลขยัง
ได้หนึ่งค่ะ
ได้หนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งอะไรอ่ะ
หนึ่งตัวเดียวอ่ะ
โอ้หนึ่งตัวเดียวเอาอีกเอาอีก ไหนได้อะไรอีกครับ โอ้ได้ได้สิบ
สิบค่ะ
อืมได้สามตัวแล้วหนึ่งศูนย์หนึ่ง นี่นะฮะท่านผู้ชมนะคุณพี่คนนี้นะครับเสี่ยงเซียมซีได้เลข หนึ่ง หนึ่งศูนย์นะครับหรือหนึ่งศูนย์หนึ่งนะฮะ มาแต่ใสเนาะเนี่ย
มาจาก สีขอค่ะ
โอ้มาจากสีคอเนาะ
ค่ะ
มาขอโชคเนาะ ก็มาเจอเลขอยู่ตรงนี้นะฮะนี่คือป้ายนะครับ ศาลนางฟ้าแสงมณีนะครับทั้งสามพระองค์นะครับ ตรงนี้จะมีตัวเลข อยู่นะครับท่านผู้ชมลองพิจารณาแล้วก็ ลองดูตัวเลขนะฮะ เห็นเป็นเลขอะไรนะครับตรงนี้นะอาจจะ มีโชคมีลาภสำหรับงวดนี้ก็ได้นะครับ
อ๋อ
ทีนี้ก็ คุณป้าคุณยายคุณพี่ก็มาไหว้ครับขอโชคขอลาภ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ที่สามสิบแล้วนะฮะท่านผู้ชม ยังมาคับคั่งนะครับ ออกมาแล้ว ได้เลขหยังเนาะป้า เลขอีหยังเนาะเอียงซ้ายเอียงขวา
หนึ่งหก
หลายตัวเหลือเกิน
เลขหยังเนาะ เอียงซ้ายเอียงสัว
หนึ่งศูนย์ หนึ่งหก
ไหนขอเบิ่งแน่ เบิ่งแน่ครับโอ้ นี่นะฮะท่านผู้ชม หนึ่งหกนะครับสิบหกเนาะป้ามาแต่ไสครับ
มาจากซีขอค่ะ
โอ้มาจากซีขอเนาะอยู่ไกลๆนี่เนาะมันหมานเด้องวดนี่อาจารย์
จ้ะ
อาจารย์ชุดชุดชุดไทยนี่ทั้งหมดณวันนี้นะกี่ชุดแล้ว
เท่าไหร่ไหม ไม้นับสิสาม
สามสิบห้า
สามสิบสามสิบเจ็ดชุดแล้ว
สามสิบเจ็ดชุดแล้ว
จ้ะสามสิบเจ็ด
ณณวันนี้คือวันวันอาทิตย์เนาะ
ณวันนี้วันอาทิตย์จ้ะ
วันอาทิตย์ที่สามสามสิบ
สามสิบ
เออสามสิบสามสิบเจ็ดชุดแล้วเนาะ
สามสิบเจ็ดชุด
นี่นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
มาอีกแล้วครับได้เลขยังเนาะ โอ้ได้หนึ่งศูนย์นะครับ เอาขออีกรอบนึง เนี่ยนะเสียงเซียมซีโอ้ยทีนี้ตกมา สองครั้งได้เลขยังเนาะเนี่ย อืมไหนขอดูหน่อยครับขอดูหน่อยขอดูหน่อย นี่นะฮะท่านผู้ชมนะครับ ได้เลขงวดที่แล้วนะครับเนี่ย นะฮะงวดที่แล้วถ้าเรียงดีๆนะครับ แปดหนึ่งหนึ่งครับ หรือจะเรียงอย่างนี้ก็ได้นะครับเนี่ยท่านผู้ชม หนึ่งหนึ่งแปดนะครับ เซียมซีนะครับงวดนี้ มีผู้คนนะครับนำอัน ผลไม้ครับ มาถวายนางฟ้านะครับเป็นสับปะรดแอปเปิลเงาะ อัน ทุเรียนนะครับแตงโมกล้วยนะครับ นี่นะครับ ข้าวนะครับมาถวาย กับนางฟ้านะครับทั้งสามพระองค์นะครับเลขยังครับ
บ่
บ่ท่านเห็นบ่
<laughs>
บ่ท่านเห็นมาแต่ไสครับเนี่ย
มาตั้งแต่รัตนะพู้นค่ะ
มาแต่รัตนะ
ค่ะ
อ๋ออยู่บ้านใดครับเนี่ย
บ้าน
อยากเห็นว่า ได้ยินแต่เขาว่าก็อยากเห็นว่ามันเป็นจั่งใด
เออเป็นจังไดเลยมาเบิ่งเนาะแต่บ่ทันได้เลขคือจังไดได้แล้วบ่
จ้า จ้า บ่
บ่เนาะ
บ่ทันได้ บ่ทัน เห็น
อืมไหว้เพิ่นแล้วบ่ไหว้นางฟ้าแล้วบ่ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะฮะมาดูอีกรอบนะครับวันนี้วันที่สามสิบแล้วครับ ใกล้จะถึงวันที่หนึ่งกันยา หกสามแล้วเดี๋ยวจะมาดูอีกรอบตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็เห็น ตัวเลขนะครับชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ไปดูพร้อมๆกันนะฮะเผื่อจะมีเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงนะครับ นี่ฮะท่านผู้ชม นะครับดูกันตรงนี้นะฮะ ว่าเลขอะไรนะครับ มึงดีๆใจก้มลงไปเห็นตัวเลขบ่นั่นน่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ยาย เห็นบ่ตัวเลขเห็นบ่
นั่นแหละเขาไอ้
เออพูดน่ะ
ยังไงเขาให้แนมชัดๆอยู่เลย
เห็นบ่นั่น อยู่เทิงกอไก่น่ะ เห็นบ่ เออ เห็นยังยาย
อืม
แปดศูนย์แปด
โอ้
ซื้อซื้อเลขไว้ที่บ้านแล้วแล้วมามาเซียมซี
พี่ เออ
ทีนี้มันก็ตกใบที่ได้เลขที่เราซื้อไว้แล้ว
ครับได้เลขอะไรพี่บอกแบ่งปันได้ไหมหนึ่งสามบอก
หนึ่งสาม จ้ะ
อืมคุณพี่มาจากไหนครับเนี่ย
ได้แล้ว นครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราชมั้งเนาะ
จ้า
โอ้มาหลักกิโลเลย
จ้าก็ดูในในเฟซดูในอะไรที่เขาส่งกันอ่ะ
ครับ
ก็เลยมาดูซิว่าเป็นยังไง
อืมได้ดูช่องทรัพย์ อีสานมั่งบ่เนี่ย
อ๋อดูของคนสุรินทร์ก็ดู
ของคนสุรินทร์ทีวีก็ดูเนาะ
จ้า
ฝากทรัพย์ อีสานนำเด้
จ้าเดี๋ยว
อ ได้อะไรนะได้อะไรนะเมื่อกี้กระซิบหน่อย
หนึ่งสาม
โอ้หนึ่งสามเนาะ
ได้รางวัลใหญ่จะมาจุดประทัดนะ
นาวมาจาก
มาทำศาลาให้
สุราษฎร์เนาะโอ้โอ้นครศรีธรรมราชเห็นเป็นเลขอะไรครับเห็นไหม
นครศรีธรรมราช
บ่รู้คือกันจ้ะ
โอ้บ่หูบ่ท่านหูมันไกลเนาะนี่นะฮะวันนี้เขามีแต่คนมองหน้าบ้านนางฟ้าแสงมณีนะวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาเบิ่งหลังบ้านนางฟ้าแสงมณีนะครับว่ามีอีหยังแน่โอ้พอดีไปพ่อนะครับพี่น้องไปพ่อธงสีแดงๆนะครับมีเลขอยู่บ่นั่นนะโอ้มันก็เสียบตาแต่เนี่ยไม่เห็นโอ้เสียบตาเลยปาบเลยครับพี่น้องเบิ่งนะครับมีเลขหยังเนี่ยนี่คือจะเลขสี่เจ็ดกับหกห้าศูนย์หรือหยังนี่ล่ะแม่นบ่พี่น้องแม่นบ่แม่นบ่หำใหญ่แม่นดีลีนี่ดิเออเนี่ยนะครับไหนคุณยายเห็นเลขตรงไหน
อืมเห็นบ่
บอกเด้เดี๋ยวเอาลองจับลองบายเบิ่งใส่บ่งไหนสี่เบิ่งน่ะสี่เบิ่งสี่เบิ่ง
คือสิบ่ถึงแท้นี่นี่ๆ
โอ้ถึงบ่ถึงบ่สิถือบ่นี่
ถึงอยู่แล้วเนาะ
โอ้ถึงน่ะเลขหยังยายเลขอีหยังยายเบิ่งหนึงน่ะ
สี่เจ็ดหกห้าศูนย์
กับอีหยัง หกห้าศูนย์กับสี่เจ็ดน้ำทงแดงเนาะ
อืม แม่น
แม่นสิมาหลังบ้านนางฟ้าบ่นี่
นี่เอาเลยนี่เอาเอาตัวไหนนี่